คนลูกทุ่งเศร้า โชติ ชุติมาเพิ่งเสียชีวิตวานนี้ ขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปของโชติ ชุติมา อดีตนักร้องลูกทุ่งเสียงดี เงาเสียงศรคีรีศรีประจวบที่มีเพลงดัง เช่นเพลงเรียมลานาร้าง เพลงเพื่อนกินเพื่อนกัน เป็นต้น Facebook คุณ Surachet Kasem ซึ่งเป็นหลานของโชติ ชุติมาได้โพสต์แจ้งข่าวเศร้าว่าโชติ ชุติมาหรือคุณลุงสินชัยผาสุขได้เสียชีวิตลงในวัย เจ็ดสิบสี่ ปี เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาหยกๆ และมีพิธีสวดพระอภิธรรมตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสอง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ศาลาอเนกประสงค์มงคล ศาลาสี่ วัดมงคลวราราม หรือวัดมะเกลือ แขวงบางค้อ เขตจอมทอง กรุงเทพมหานคร และมีพิธีฌาปนกิจศพในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ขอให้ดวงวิญญาณของโชติ ชุติมา หรือคุณพ่อสินชัยผาสุขจงไปสู่ภพภูมิที่ประเสริฐด้วยเทอญเมื่อก่อนหน้านี้ราวๆสามเดือน ทางช่องเราได้นำเสนอประวัติของโชติ ชุติมาโดยสังเขป และได้ให้ข้อมูลคลาดเคลื่อนผิดพลาดด้วยความไม่รู้ว่าโชติ ชุติมาเสียชีวิตไปหลายปีก่อนแล้ว ทั้งนี้ก็เพราะว่ามีคนในวงการตามหาท่านแต่ติดต่อไม่ได้หลายปีมาแล้ว ก็ต้องขออภัยในความผิดพลาดด้วยนะครับ และขอขอบคุณคุณ Surachet Kasem ที่ได้แจ้งข้อมูลที่ถูกต้องมาให้ทราบให้เราได้แก้ไขและบอกให้แฟนๆเพลงลูกทุ่งได้ทราบโดยทั่วกันโชติ ชุติมามีชื่อจริงว่าสินชัยผาสุขมีชื่อเล่นว่าชัยเกิดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ที่บ้านเลขที่หนึ่งหมู่ที่สองตำบลกาบินอำเภอกุดข้าวปุ้นจังหวัดอุบลราชธานีโชติ ชุติมาเป็นบุตรคนที่ห้าในจำนวนลูกแปดคนของคุณพ่อเคียงคุณแม่น้อยผาสุขเขาเรียนจบการศึกษาชั้นป สี่ จากโรงเรียนบ้านเกิดสินชัยผาสุขหรือโชติ ชุติมาในเวลาต่อมาเกิดในครอบครัวชาวนาจนๆซึ่งแต่ละปีผ่านไปผ่านไปก็ไม่ค่อยมีอะไรดีขึ้นสำหรับชีวิตมากนักก็เหมือนกับชาวนาทั่วๆไปในยุคนั้นที่บางปีก็ฝนแล้งบางปีก็น้ำท่วมจนนาล่มต้องใช้ความอดทนอย่างสูงยิ่งวันหนึ่งเขาจึงตัดสินใจมุ่งเข้าสู่เมืองกรุงด้วยหวังว่าชีวิตจะดีขึ้นเรียกว่าเข้าเมืองกรุงแบบไปตายเอาดาบหน้านั่นเองในช่วงแรกหนุ่มสินชัยผาสุขทำงานทุกชนิดโดยไม่เกี่ยงว่าจะเป็นงานหนักหรือเบาขอให้ได้เงินมาโดยสุจริตก็พอเขารับจ้างแบกหามสารพัดเพื่อแลกเงินมาประทังชีวิตขณะเดียวกันเมื่อพอกินพอใช้แล้วก็ส่งเงินกลับไปให้พ่อแม่ทางบ้านแต่เมื่อเวลาผ่านไปเขาก็เริ่มเห็นว่าทำงานรับจ้างรายวันไปเรื่อยๆส่วนใหญ่ไม่มีทางที่จะมีเหลือใช้แม้จะใช้แรงจนเหนื่อยสายตัวแทบขาดเพียงไรเมื่อเห็นดังนั้นถึงจุดหนึ่งเขาก็หันเหชีวิตไปเป็นพ่อค้าทันทีโดยเขาสนใจ การขายโรตี ซึ่งโดยปกติแล้วคนขายโรตีมักจะเป็นคนแขก แต่หนุ่มสินชัยตั้งใจแน่วแน่และเพียรพยายามฝึกฝนทำโรตีจนเก่ง และเขาก็กลายเป็นพ่อค้าโรตีไปในที่สุด ถึงจุดนี้ชีวิตการเป็นอยู่เงินทองของเขาดีขึ้นกว่าเดิม และมีเงินทองส่งให้พ่อแม่มากขึ้น อย่างไรก็ดีด้วยความที่เขามีใจรักเสียงเพลงเป็นชีวิตจิตใจ ไม่ว่าจะทำอะไรที่ไหน เขาก็จะมีเสียงเพลงคลอใกล้ๆอยู่ตลอด และคิดว่าสักวันหนึ่งถ้ามีโอกาสเขาจะหาทางร้องเพลงให้ได้ วันเวลาผ่านไปเขายังคงขายโรตีไปเรื่อยๆ แต่ความตั้งใจที่จะเป็นนักร้องของเขาก็ยังมีอยู่ในใจเสมอ และวันหนึ่งเหมือนฟ้าดินบันดาลและสวรรค์เปิดทาง เขาฟังรายการวิทยุของคุณชัยโยโปสินทางวิทยุคสทบซึ่งประกาศว่าจะมีการประกวดร้องเพลงเฟ้นหาเสียงนักร้องน้องใหม่ และมีรางวัลล่อใจว่าถ้าใครชนะการประกวดจะมีการส่งเสริมให้อัดแผ่นเสียง ได้ฟังดังนั้นสินชัยผาสุขจึงพาตัวเองไปสมัครร้องเพลงกับรายการนี้ทันที แต่เมื่อไปถึงเขาก็เห็นว่ามีนักร้องมาสมัครร้องเพลงมากมายเหลือเกิน เขาก็นึกในใจว่าโอกาสชนะนั้นไม่ง่ายเลย แต่เมื่อได้สมัครไปแล้วเขาก็ต้องทำให้เต็มที่ เขายึดเอาเพลงศรคีรีศรีประจวบมาเป็นเพลงประกวด ปรากฏว่าหนุ่มสินชัยผาสุขสามารถผ่านรอบแรกไปได้ และต่อมาก็ผ่านทุกรอบที่มีการคัดเลือกไปจนถึงรอบสุดท้าย โดยรอบสุดท้ายผู้ที่ตัดสินก็คือนายห้างประจวบจำปาทองเจ้าของรายการ ซึ่งเมื่อได้ฟังเขาร้องเพลงก็ดีดนิ้วชมเปาะว่าแจ๋วมาก นึกว่าศรคีรีศรีประจวบยังมีชีวิตอยู่ เมื่อคว้ารางวัลชนะเลิศมาได้ ชีวิตของหนุ่มสินชัยผาสุขจึงพลิกผันจากพ่อค้าโรตี หันมาเอาดีทางร้องเพลง โดยสังกัดทีมจำปาทอง และขึ้นเหนือล่องใต้ไปกับทีมจำปาทอง เพื่อสร้างสมประสบการณ์และเพิ่มความชำนาญในการร้องเพลง ปรากฏว่าเขาไปร้องที่ไหน สินชัยผาสุขก็จะได้รับเสียงปรบมือจากแฟนๆเกลียวไปหมด เรียกว่าหลังจากเขาร้องจบเสียงปรบมือท่วมท้นล้นหลามเลยทีเดียว เมื่อเวลาผ่านไปถึงจุดหนึ่ง ครูมงคลอมตยกุล และนายห้างประจวบจำปาทอง จึงเห็นชอบตั้งชื่อนักร้องให้เขาว่าโชติชุติมา และมีการฝึกสอนการร้องเป็นอย่างดี จากนั้นก็พาโชติชุติมาบันทึกแผ่นเสียงทันทีสองเพลง คือเพลงเรียมลานาร้าง
เจ้า ปลาซิวมาทิ้งปลาควาย อยากใจง่าย จึงลอยไปตาย น้ำตื้น พี่ขอร้องให้น้องเรียมหวนกลับคืน อย่าทนฝืน หวนคืนน้ำคลองล้างคาว
และเพื่อนกินเพื่อนกัน หลังจากปล่อยสองเพลงนี้ออกมา และมีการเปิดเพลงเช้าสายบ่ายค่ำในเครือข่ายของนายห้างประจวบจำปาทอง และคลื่นวิทยุทั่วไป ปรากฏว่าชื่อเสียงของโชติชุติมาดีวันดีคืน แฟนเพลงประทับใจในเสียงไพเราะเพราะพริ้งของเขา จากนั้นก็มีเพลงไอ้หนุ่มบ้านนอก จดหมายจากหนุ่มบ้านนอก ฝีมือการแต่งของครูชลธีธารทองตามออกมา และมีเพลงแขนแม่แขนเมีย แต่งโดยครูลพบุรีรัตน์มีเพลงพ่อแม่และเพลงแม่
แม่ ทอดกล้วยแค่ขาย ลูกหญิงชายนุ่งกางเกงทรงมอด ลูกสะสวยเพราะว่ากล้วยที่แม่ทอดเห็นจะไป ไม่ตลอดแม่ก็จอดไม่ต้องเจว
เมื่อนักร้องน้องใหม่อย่างโชติชุติมามีผลงานเพลงออกมาอย่างต่อเนื่องชื่อเสียงของเขาก็ไปได้สวยมีเพลงที่แฟนเพลงให้การตอบรับหลายเพลงไล่มาตั้งแต่เพลงเรียมลานาร้างเพื่อนกินเพื่อนกันและเพลงแม่เป็นต้นต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มีข่าวสะเทือนใจที่เสียหายใหญ่หลวงคือเหตุการณ์รถไฟชนกันที่ตลิ่งชันเมื่อตอนเช้าตรู่เวลาประมาณ หกนาฬิกายี่สิบนาทีของเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เมื่อขบวนรถไฟเที่ยวแรกขบวนที่หนึ่งหกห้าเส้นทางราชบุรีธนบุรีซึ่งมีผู้โดยสารแน่นทั้งขบวนเดินทางมาถึงทางแยกบริเวณสถานีรถไฟชุมทางตลิ่งชันได้มีขบวนรถไฟสินค้าที่เจ็ดสองเก้าเส้นทางบางซื่อปาดังเบซาวิ่งฝ่าสัญญาณไฟเข้าไปชนรถไฟขบวนหนึ่งหกห้ากลางขบวนทำให้รถไฟทั้งสองขบวนตกรางมีผู้เสียชีวิตห้าสิบเอ็ดคนบาดเจ็บหนึ่งร้อยสามสิบแปดคนผู้ประสบภัยส่วนมากเป็นนักเรียนและพ่อค้าที่นำสินค้ามาขายที่ตลาดข้างสถานีรถไฟธนบุรีค่าเสียหายของการรถไฟประมาณสองล้านกว่าบาทจากการสอบสวนพบว่าอุบัติเหตุเกิดจากความผิดพลาดของพนักงานขับรถสินค้าเนื่องจากทำงานติดต่อกันเป็นเวลานานและพนักงานผู้คุมสัญญาณได้แจ้งหลักการตามหนังสือว่าตามหลักแล้วรถไฟที่จะเข้าเทียบชานชาลาจะต้องให้นายสถานีให้สัญญาณเพื่อให้รถเข้าสถานีจอดไม่ล้ำเส้นและปลอดภัยแต่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเกิดจากรถขบวนสินค้าที่เจ็ดสองเก้าเข้าชานชาลาโดยไม่หยุดที่เส้นปลอดภัยประจวบกับผู้ให้สัญญาณได้ให้รถโดยสารหนึ่งเจ็ดหกเข้าสู่สถานีในขณะที่รถขบวนสินค้ายังวิ่งอยู่จึงเป็นเหตุให้รถไฟชนกันเหตุการณ์รถไฟชนกันซึ่งเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่นี้ถือเป็นอุบัติเหตุทางรถไฟที่ร้ายแรงอีกครั้งหนึ่งของเมืองไทยและครูชลธีธารทองก็ได้นำเหตุการณ์สะเทือนขวัญมาเป็นแรงบันดาลใจแล้วแต่งเพลงวันที่สิ้นหวังให้โชติชุติมาขับร้อง
เหมือนโลกจะหยุดหายใจ เหมือนแผ่นดินไหว และฟ้า ถล่ม ลูกจากพ่อยายเรียกหลานจนผ่านเป็นลม บ้างตายท้องกลม เลือดถมน้ำตา
เพลงนี้ถือเป็นอีกเพลงหนึ่งที่ส่งให้ชื่อของโชติชุติมาเป็นที่รู้จักมากขึ้นโชติชุติมาได้เสียชีวิตลงในวัย เจ็ดสิบสี่ ปีเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้ดวงวิญญาณของโชติชุติมาจงไปสู่ภพภูมิที่ประเสริฐด้วยเทอญ